รวมชุดสวยของเมแกนมาร์เคิลในวันชาติเครือจักรภพ จากปีแรกจนถึงปีสุดท้าย หลายคนที่ติดตามข่าวของราชวงศ์อังกฤษในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็คงจะได้เห็นการเดินทางกลับมา ปฏิบัติภารกิจสำคัญครั้งสุดท้ายของดยุคและดัชเชสแห่งซัสเซกตามพระราชกระแสรับสั่งของสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สองในการเข้าร่วมเฉลิมฉลองวันชาติแห่งเครือจักรภพประจำปี สองพันยี่สิบ แล้ว ที่ครั้งนี้นับเป็นครั้งที่สามของเมแกนมาร์เคิล ดัชเชสแห่งซัสเซกที่ได้เข้าร่วมงานดังกล่าว สิ่งหนึ่งที่กลายเป็นที่จับตามองก็คงหนีไม่พ้นชุดสวยสะกดที่เธอเลือกสวมใส่ในแต่ละปี ที่ครั้งนี้เราขอพาทุกท่านย้อนรอยกลับไปดูชุดในวันชาติแห่งเครือจักรภพของเมแกนมาร์เคิลตั้งแต่ปีแรกจนถึงปีปัจจุบัน วันชาติแห่งเครือจักรภพประจำปี สองพันสิบแปด นับเป็นปีแรกที่เมแกนมาร์เคิลได้เข้าร่วมงานเฉลิมฉลองวันชาติแห่งเครือจักรภพ พร้อมหน้ากับสมาชิกราชวงศ์องค์อื่นๆ รวมไปถึงสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สอง ซึ่งเธอได้รับเชิญให้เข้าร่วมงานดังกล่าวในฐานะของคู่หมั้นของเจ้าชายแฮร์รี่ ซึ่งในไม่กี่เดือนต่อมาทั้งคู่ก็ได้เข้าพิธีเสกสมรสที่จัดขึ้นที่โบสถ์เซนต์จอร์จนั่นเอง การเข้าร่วมงานวันชาติแห่งเครือจักรภพในปีนั้น เมแกนมาร์เคิลเลือกสวมใส่เสื้อโค้ทยาวสีครีม ฝีมือการสร้างสรรค์ของดีไซเนอร์ชาวอังกฤษ อย่างอแมนดาเวกลีย์ สวมทับกับชุดกระโปรงสีนาวี สีเดียวกันกับรองเท้าส้นสูง และกระเป๋าคลัชจากแบรนด์ มัลเบอรี่ พร้อมด้วยหมวกทรงเบเรสีขาวครีม ซึ่งอาจพูดได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการถูกจับจ้องเรื่องสไตล์และแฟชั่นจากสื่อ และประชาชนทั่วไป ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา วันชาติแห่งเครือจักรภพประจำปี สองพันสิบเก้า นับเป็นปีที่สองที่เมแกนมาร์เคิลหรือดัชเชสแห่งซัสเซกเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งในวันชาติเครือจักรภพ ซึ่งได้กลายเป็นที่จับจ้องของสื่อหลายสำนักกับการปรากฏตัวในขณะที่เธอกำลังตั้งครรภ์ทายาทซัสเซกคนแรกอยู่ โดยในครั้งนั้นดัชเชสแห่งซัสเซกที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นคนที่ถูกค้นหาชื่อเกี่ยวกับสไตล์และแฟชั่นมากที่สุดคนหนึ่งแห่งปี เลือกสวมใส่เสื้อโค้ทยาวสีขาว ทับกับชุดกระโปรงยาวลายพิมพ์ โดยฝีมือการสร้างสรรค์ของวิกตอเรียเบคแฮม พร้อมถือกระเป๋าคลัชที่เข้าคู่กับรองเท้าส้นสูงสีเขียวเข้ม แต่ทว่าที่สะดุดตาและกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์มากที่สุดในครั้งนั้น ก็คงหนีไม่พ้น หมวกทรงประหลาดตาสีขาวที่ทำให้เมแกนมาร์เคิลโดดเด่นขึ้นมา โดยไม่ต้องเรียกร้องความสนใจใดๆ และล่าสุดวันชาติแห่งเครือจักรภพประจำปี สองพันยี่สิบ ไม่มีใครอยากจะเชื่อว่าวันนี้จะมาถึงอย่างรวดเร็ว วันที่หลายสื่อต้องรายงานว่านี่คือครั้งสุดท้ายที่เมแกนมาร์เคิลจะได้เข้าร่วมงานดังกล่าว หลังจากที่เกิดเหตุการณ์แถลงการบอกลาราชวงศ์ สละฐานันดรศักดิ์ราชวงศ์ชั้นสูง และพร้อมย้ายที่พำนักหลักของครอบครัวซัสเซกไปอยู่ที่เมืองแวนคูเวอร์ ประเทศแคนาดา ทว่าในปีนี้การปรากฏตัวของเธอ พร้อมด้วยสมาชิกราชวงศ์องค์อื่นๆ ก็กลายเป็นที่จับตามองเช่นเคย โดยครั้งนี้ ดัชเชสแห่งซัสเซก เจ้าของตำแหน่งชื่อที่ถูกค้นหาเรื่องแฟชั่นและสไตล์มากที่สุด จากการจัดลำดับของเว็บไซต์แฟชั่นลิสต์ประจำปี สองพันสิบเก้า นั้น ได้เลือกสวมชุดกระโปรงสีเขียว จากแบรนด์ เอมิลี่ วิกสตีด พร้อมกระเป๋าถือจาก แกเบรียล ฮาร์ต และหมวกสีเขียวทรงสะดุดตา โดยฝีมือของ วิลเลียม แชมเบอร์ส มิลลิเนรี ที่สามารถเรียกคำชื่นชมไปได้อย่างล้นหลาม อย่างไรก็ตาม การปฏิบัติภารกิจครั้งสุดท้ายของดยุคและดัชเชสแห่งซัสเซก ถือเป็นข่าวที่คนทั่วโลกให้ความสนใจอย่างมาก แม้แต่ผู้เชี่ยวชาญด้านภาษากายยังกล่าวว่าเจ้าชายแฮร์รี่มีความตึงเครียดตลอดเวลา ในขณะเดียวกัน เมแกนมาร์เคิลดูยิ้มแย้มแจ่มใสตลอดเวลา